สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในเอสราบทที่เจ็ดข้อเก้าถึงข้อที่สิบนะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าฟื้นฟูชีวิตใหม่ด้วยหัวใจแบบเอสรานะครับ ในข้อเก้าข้อสิบบอกว่าเพราะในวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่งท่านได้เริ่มขึ้นไปจากบาบิโลนและในวันที่หนึ่งของเดือนที่ห้าท่านมายังเยรูซาเล็มเพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าอยู่กับท่านเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าและกระทำตามกฎเกณฑ์และสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอลเบื้องหลังตอนนี้กำลังพูดถึงวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งกำลังพูดถึงปีใหม่เขาเริ่มต้นอะไรครับเขาเริ่มต้นออกจากบาบิโลนไปยังเยรูซาเล็มก็เดินทางมาเป็นเวลาสี่เดือนในวันที่หนึ่งเดือนห้าก็คือสี่เดือนเขาเดินทางกันมาสี่เดือนเอสราเนี่ยนะครับเราก็ต้องคิดถึงว่าพวกเขาออกมาจากการเป็นเชลยที่อยู่ในประเทศบาบิโลนนานมากและคนที่ออกมาก็ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่เคยเห็นกำแพงเก่ามาก่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็นเมืองขึ้นอยู่เจ็ดสิบปีดังนั้นเองเขาเองคงจะออกมาด้วยความยากลำบากมากเวลาเขากลับมาพระวิหารก็ยังไม่สามารถสร้างได้ต้องรอมาอีกหลายปีอีกนะครับขอบคุณพระเจ้าในท่ามกลางความรู้สึกย่ำแย่แบบนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เอสราเขามีหัวใจใหม่กับพระเจ้านะครับเรามาดูด้วยกันว่าเขาฟื้นฟูชีวิตใหม่ด้วยท่าทีอย่างไรอันที่หนึ่งครับเขามีชีวิตที่ติดสนิทขอบคุณพระเจ้าครับเราสังเกตในข้อที่เก้าบอกว่าเขาเดินทางประมาณสี่เดือนยาวไกลมากงานของพระเจ้าเป็นไม่ใช่งานที่แบบประเภททำอะไรแล้วก็แบบแป๊บๆเหมือนอินสแตนต์นะฮะแต่งานของพระเจ้าอาจจะต้องใช้เวลาความเพียรความอดทนแน่นอนว่าพระกรุณาของพระเจ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขาสังเกตในพระคัมภีร์บอกว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าอยู่กับท่าน พระหัตถ์ของพระเจ้าจะอยู่กับใครครับอยู่กับคนที่รักพระเจ้า แน่นอนพระหัตถ์ของพระเจ้าจะไม่สามารถจะนำคนที่ไม่รักพระองค์นะครับพระองค์จะนำคนใจถ่อมคนที่รักพระองค์เท่านั้นและเอสราเป็นคนหนึ่งที่ถ่อมใจไปกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้านำเขา นั่นคือประการที่หนึ่งอยากจะเห็นชีวิตใหม่ของเราในปีใหม่รับการฟื้นฟูใจตลอดเวลาต้องใกล้ชิดพระเจ้าครับถ่อมใจไปกับพระเจ้าอันที่สองรักพระคำครับในข้อบทที่เจ็ดข้อที่สิบเอสราตั้งใจศึกษาพระคำพระเจ้า คำว่าตั้งใจศึกษาหมายถึงตั้งใจที่ศึกษาอย่างลึกซึ้งและกระทำตามนำไปใช้จริงในชีวิตของตัวเองอย่าอ่านพระคัมภีร์เป็นแค่เรื่องราวแต่ค่อยเป็นจริงกับตัวของตัวเองความตั้งใจหมายถึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นนะครับไม่ใช่อารมณ์เรารู้ได้ไงว่าเราตั้งใจแน่วแน่หรือไม่ปีใหม่ตื่นมาวันแรกเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าเลยครับไม่ใช่ต้องอ้าววันนี้ตื่นสายอีกไม่ได้เริ่มต้นกับพระเจ้าอีกเราต้องไปทำอย่างนั้นครับเมื่อบอกตั้งใจปีใหม่ก็ปีใหม่วันที่หนึ่งก็เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าความจริงวันไหนก็แล้วแต่ก็เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าได้เสมอสิ่งที่สามคือชีวิตที่นำพระพรไปสู่ผู้อื่นสังเกตในตอนนี้ท่านไม่ใช่แค่ตั้งใจสอนตั้งใจทำตามแต่ท่านตั้งใจจะสอนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าตั้งใจ ให้เพราะว่าท่านเป็นปุโรหิตท่านก็ตั้งใจจะสอน พระคำพระเจ้าให้กับคนอื่น ตามหน้าที่ของท่านวันนี้พระเจ้ามอบหมายเราแต่ละคนตามหน้าที่พระเจ้าเรียกให้เราเป็นเอสราในยุคของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำตัวของเราให้เป็นพรตามหน้าที่พระเจ้ามอบหมาย พระเจ้าให้เราทำอะไรเราก็ทำให้เต็มที่ตามหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้นำพรไปสู่ผู้อื่น เอสราสอนมีน้ำหนักเพราะอะไรครับ เพราะชีวิตของเขากับสิ่งที่เขาทำมันสอดคล้องกัน ดังนั้นเองมันจึงมีน้ำหนักมาก วันนี้ เราอยากจะเห็นชีวิตที่พระเจ้าอวยพรฟื้นฟูทั้งปีติดสนิทกับพระเจ้า รักพระคำของพระเจ้า นำพรไปอย่างผู้อื่น และเราจะฟูแบบนี้ตลอดทั้งปี อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า โปรดให้ข้าพเจ้าติดสนิทรักพระคำและนำพรไปยังผู้อื่นเสมอ เพื่อข้าพเจ้าจะมีชีวิตที่ฟื้นฟูตลอดเวลา พระองค์เจ้าข้าและเป็นชีวิตที่สดใสนำพาพระพรไปยังคนอื่นอยู่เรื่อยไป อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เจ้าพรครับ